นะครับ
มากแล้วเงี้ยแม่กว่า
อะไร แล้วมั่งเปลี่ยนดอกเนาะ
ดอกมันแตกน้ำติดแล้วลำโพงแตกได้ยังไง
ดอกขาดเนาะ
ดอกขาดก็มี
ว่าดอกขาดไม่ได้หรอก
มาอยู่
ดอกขาดกี่เบิด เฮ้ยหมอให้อาการแล้วก็เกินเดือนนึงตู้ยะ
พี่ตู้ข้างพี่เด้อ
บัดนี้ตู้ได้ยิ่งบ่บัดนี้
ฮะ ตู้ยิงแล้วเจ้ามือจอกไปก็เป็นหัวมันยิงอยู่
โอ้ย
เจ้ามือ
การใช้งานมันก็ธรรมดาล่ะ
ไปรายงานลูกพี่
แล่นมานี่จักปีจักเดือนแล้ว
ตู้มาแล้ว
บ่แม่นตู้บัดนี้ซ่อมได้ดอกตู้บ่ได้
มันแล่นมาจักเดือนจักปีแล้ว การใช้งานมันก็ธรรมดา
แม่ สวัสดีค่ะหนูขอสแกนเงินสดเดี๋ยวบอกค่ะ
เงินสดยังไม่มีค่ะลูก เดี๋ยวขายของก่อน เสียวจักบาทจังมากัน
ตำดังตำดัง
ก็ว่ามันต่ำเด้ ว่ามันต่ำไทยไหม
ตูดมันเป็นตำไทย
เอ๋อเกี่ยวได้ว่ามันต่ำไม่เล็กไหม
เป็นยังที่เป็น
ว่าจะลองมือจะลองมือเอาแห้งครับเอาไปครับ
เขาเบอร์แห้งมันถอยตัว คืออาจารย์
พี่จะว่าดังตบตบอ่ะ
ยอกเขายอกเอายอก
อ๋อที่นั่งตบตบนอนดากถอย
ว่าที่ดังตบก็คือว่าไปต่ำว่าไปต่ำ
ว่ามันอยู่กับทางไม่เล็กเลยว่า
เออก็
ไม่น่า
ถอย
เพราะมันยัง
แม่น
แม่มันถอยเขา
เขาเบอร์มันแห้งไหม
มันดันเขาเองพวกมันไปต่ำโค้งดีข้างหลัง
มันเสียมันเป็นดอก
ไปดิ
ใกล้กันแล้วเนาะ
พระบิดาบอกว่าไงวะแต่พ่อเบื่ออาจารย์สั่งครับเป็นว่าถ้าเป็น ตู้ คู่นี่ เป็นอย่างที่มัน ต้องถอย เป็นตู้เดียวจะเกี่ยวอยู่ มันแห้ง แห้งเพราะว่า
บัดนี้ไม่ได้ใส่ตั้งตู้เดียวว่า
แม่มีเงินสดอันจะ2,000บ่ได้สิโอนให้
จ้างเอาไปอ้วน
มี
แต่ว่า
เดี๋ยวสิโอนให้เด้อ
มีแต่แบ่ง20
เอา2,000
อะไรครับ
ก็มีเงิน
ทั้ง24
ที่โอนให้
น้ำเปล่า
โอนก็มาโอนตัวมันเว้าหยังซื่อ
ตู้สร้างเบิดทั้งสองวง เอาตู้สร้างทั้งสองวงตีเพิ่มอีกตัวนี้24ใบไม่ใช่ตีเพิ่ม
แล้วแม่กระเป๋า2 ขวด
อ๋อแต่คนละส่วนรถเฮีย
เออให้เขาเห็นเอา
เออนะไปฟังอีกเศร้าเมตร
อ๋อ คือ ตู้เอาแบบนี้ แต่ว่าให้ไปสร้างตี
แกแบบนี้ก็สร้างแต่เป็นอย่างจังเขาขายสูงมาได้ ตู้แบบนี้ต้องให้แค่แบบเขาก็มีแอบเสื่องไว้อยู่
เขาฟ้อง
ไม่สร้างผู้เขียนแบบไม่สร้างเลย
แม่นแบบไม่สร้างแต่ว่าสูตรเขา
แต่ว่าให้เขาตี อันนี้แบบไม่สร้างแต่ว่าให้เขาตีให้
ลอง
ตัวลำโพง ที่แตกเจ้าลำโพงบ่ดอก
เจ้าทำไปฟังเนี่ยวันที่16
ไอ้
เขายัดใช่ครับมันเทค
ตู้ ตู้นี่
อยากคู่สาเหตุประจวบ
ตู้
เออตู้อันนี้
อ๋อตู้บ่ได้แก้มันว่าตู้ได้แก้บ่เนี่ย
แก้บางตัว
แก้แค่หยังยิงน็อต
ยิงแม็กเขาอีกยิงน็อต
ยิงแม็กยิงแม็กยิงน็อต
แม็กพร้อมแล้วก็ตะปูพร้อม
เขาไปดื้ออยู่ไสนี่ดื้ออยู่หน้างานดื้ออยู่ไส
เรื่องอยู่เฮือนเหรอ เอามาไปเช่า เรื่องอยู่วัน ไอ้นนท์ เอามาแล้วผมก็แว่เลยเหรอ ไม่ได้ตี 4อ่ะ
ดื้ออยู่แหลมเศร้า
แม่ มาเฮ้ย
วันนี้ดอกเขามาเก็บเปลี่ยน
ยังสี่ตอนดื้อไปเลย ยังสี่อยู่
ดอกเขามาก่อน
ว่ามันดื้อไม่ได้ถ้าดื้อไอ้หน่อยว่าถ้าดื้อต้องมันต้องกลางลงเพราะว่ามันเอาทางครับ ครับ ดื้อทางครับ ทางสองทาง
ทางครัวได้อะไรกินทางครัว
แล้วก็จอดถึง
ได้อะไรกิน
แล้วก็ตู้ถึง มีสี่ตู้ไม่ได้สอบ
แต่ใครเอาเขาตัว
เต็มกระติกนั่น20 บาทนั่นคือมาซื้อเต็มกระติกโลด20 บาทก็ตักเอาโลดนั่น
น้ำแข็งได้ไหม
ทางครัวได้อะไรกิน
สามสี่
ผ้าขาวมันต้องซื้อผ้าขาว งวดหน้าต้องซื้อผ้าขาวมาจักวาหนึ่ง เปลี่ยน
ต้องเอาตังมาใหม่ ตังยังไม่ได้เอามา ต้องเอาตังมาใส่ใหม่ อันนี้ เอาตังมาใส่ใหม่ เหรียญ50หรือสลึงอยู่นั่นแล้ว แต่เหลือแต่ตัง
ว่าเกี่ยวปลาแดกมาฝากหลวงปู่
รัตนบุรีใช่ไหมพรุ่งนี้น่ะ วันนี้เราก็เปลี่ยนขันคาย เปลี่ยนขันครู ดอกไม้ <coughs> พร้อมธูปเทียน มันเหี่ยวเร็วเนาะ มันร้อน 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 มันร้อน
เอาถุงมาใส่